ก็เล้งณัฐพลนะครับรับบทเป็นกวินนะครับ
ค่ะบิวลลิชัดวราวิโรจน์พลค่ะรับบทเป็นพิมรดาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เกลินธันรดีนะคะ รับบทเป็นดารินค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เหมียสรัญญาค่ะ รับบทเป็นสลินค่ะ
สวัสดีครับ ผมแสตมป์ พรวศินครับ รับบทเป็นภูรินัทครับ
เรื่องนี้หน่อยเกเรียนลูกเรื่องนี้เป็นนางเอกซีรีส์เรื่องแรกเลยยังไง
นี่ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วยิ่งเป็นแนวตั้งด้วยก็มันต้องใส่แบบอารมณ์เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นท้าทายมากๆเลยค่ะ
บทของดารินเป็นยังไง
บทของดารินเหรอคะ ก็คือเป็นหญิงสาวที่ยากจน แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยมีปานหัวใจที่ด้านหลัง แล้วมันคือกุญแจสำคัญที่ทำให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเขาเป็นเหมือน
ใครใดๆ
ใช่ประมาณนั้น
เดี๋ยวละครจบนะ
จบแล้ว
คือเรื่องนี้ต้องดราม่าใช่ไหมต้องดราม่าต้องร้องไห้ต้องอะไรอย่างนี้เลยเพราะถูกคนนั้นแกล้ง
ในฐานะที่คุณเป็น
ใครนะ
ในฐานะที่คุณเป็นคนสวยที่นิสัยดีมาก คุณอยากจะแก้ตัวอะไรคะ
หมายถึงหนูเหรอคะ
ใช่ครับ
เป็นหัวหน้าแก๊งไดมอนด์เป็นหัวหน้าแก๊งไดมอนด์ที่เป็นไฮโซ เป็นนักศึกษาไฮโซมาก
ใช่ค่ะ เป็นนักศึกษาไฮโซโดยที่เล่นเป็นคนดีมากดีเหรอวะ ไม่นะ
ก็ไม่รู้
อะไรเป็นนางร้ายค่ะ ก็เป็น feel ทำนองว่าร้ายนั่นแหละ คอยกลั่นแกล้งนางเอกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นหัวโจกประมาณนี้ใช่ค่ะ
อันนี้ตรงตัวเราเลยไหม
จริงๆ หนูเป็นคนเรียบร้อยมากนะคะไม่เคย
ร้ายแค่หน้าตาพี่บิว
ถูก ต้องถามน้องได้เลยน้องร่วมงานบ่อย
นะครับ
เล้งลูก
ครับผมก็รับบทเป็นกวินนะครับ แฟนหนุ่มของดาริน ก็เป็นแฟนกันมาตั้งแต่ต่างจังหวัดแล้วมาเรียนในเมืองด้วยกัน ก็จะใช้รักแท้ในการขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างครับ
เราจะช่วยนางเอกยังไงบ้างว่าในนางเอกในเรื่องเราโดนสารพัดอยู่นะ
เราก็เป็นกำลังใจให้เขาในสิ่งที่เราปกป้องเขาได้เราก็จะทำเต็มที่ครับใช่
แล้วสองคนนี้นะคะ
อ๋อ หนูก็คือเป็นรุ่นน้องเฟชชี่ปีหนึ่งอะค่ะที่แอบชอบภูรินัทแต่คือภูรินัทเขาก็แอบชอบดาริน หนูก็เหมือนไม่ได้ร้ายขนาดนั้น แต่ก็เป็น character ที่แบบเข้าไปหาเขาพยายามให้เขาชอบเรากลับอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้ร้ายแต่
ไม่ได้ร้ายแต่อาจจะยังนะคะ
อ่ะฝั่งนี้ล่ะคะ
ครับผมเป็นภูรินัทก็จริงๆ ก็เป็นเพื่อนของดารินครับผมเป็นเพื่อนร่วมห้อง อันนี้ลักษณะนิสัยก็จะมีความเป็นหนุ่มร่าเริง แล้วก็ friendly แล้วก็มีความจริงใจก็คือแอบชอบดารินมาแบบว่าสักพักละสักพักใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่ก็มันมีเหตุการณ์บางอย่างคือเหมือนมีสาวน้อยคนหนึงที่อยู่ข้างๆผมนี่แหละ
จบแล้ว
จบแล้ว spoil หมดแล้ว คือใช่ครับประมาณนั้นครับผม
อันนี้มันจะมีเหตุการณ์แย่งชิงนางเกิดขึ้นไหม เพราะว่าเราก็แอบรักเขาแต่เขามีแฟนแล้ว
คือตัวภูรินัทเนี่ยจริงๆเขาไม่ใช่เป็นแบบสายชนครับคือ เพราะว่ามีคนนี้เข้ามา
แอบรัก
แอบรักเป็นแอบรักมันเหมือนแบบเป็นการเรียนรู้ใจตัวเองว่าแบบคนที่เราชอบกับคนที่เข้ามาทำให้เราหวั่นไหวเนี่ยอันไหนคือคนที่ใช่สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมวันนี้คำคมแต่ละคนมัน
<laughs>
แอบไปทำอะไรกันมาปะเนี่ย
อเล้งเรื่องนี้นะประกบมีนางเอกไง
ครับ
ทุกทีก็จะเล่นวายเรื่องนี้มีนางเอกแล้วไงบ้าง
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับแต่ก็เราก็เห็นเขาก็น่าจะร่วมงานกันได้ดีครับน่ารักน่ารัก
ไม่เล้งกับเกลินก็เคยเจอกันตาม
เคยเจอกันครับ
ตามงานพรมแดงก็
ใช่ครับ
เคยเจอกัน
เราเจอกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
เจอกัน
เจอกันเราก็ได้รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ตามงานเนาะตามอีเวนต์แต่เรามาร่วมงานกันจริงๆในครั้งนี้ก็จะพยายามทำให้สำเร็จนะของเรา
เกลิน
ใช่ครับ
พอได้ร่วมงานกับเล้งจริงๆแล้วมันแตกต่างจากภาพในหัวเราไหม เสียงในหัวเราพูดว่าไง
อาจจะยังนะ
แซว
หยอก
เขินอยู่เพราะว่าต้องแยกคู่จิ้นเขานะปกติเขาจะเล้งสแตมอันนี้ก็จะเป็นเกลินกับเล้งแล้วนะ เกลินปรับตัวแค่ไหนต้องทำการบ้านเยอะแค่ไหนลูก
รู้สึกว่า ปรับตัวก็ค่อนข้างเยอะด้วยเลยค่ะก็ เป็นคนตื่นเต้นมากๆอะค่ะทำอะไรคือตื่นเต้นมาก
เรื่องนี้เห็นว่าต้องมีเวิร์กช็อปด้วย
ใช่
ค่ะเตรียมตัวกันขนาดไหนเวิร์กช็อปเรื่องนี้ สำหรับเกลินนะเกลินว่าเธอ เวิร์กช็อปเรื่องนี้นะ
ตัวหนูเองเหรอก็คือ
ครับก็พี่บิวช่วยหน่อยเลย
ก็ต้องทำการบ้านแหละค่ะเพราะว่านางเอกเป็นบทหลักอยู่แล้วแล้วยิ่งแบบอันนี้เรื่องแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นธรรมดาที่จะต้องแบบทำการบ้านอย่างหนักเลยแล้วก็ไปถ้าเรียนเพิ่มได้ก็ดีแล้วก็แต่ช่วงเวิร์กช็อปอาจจะแบบว่าสนิทกันมากกว่านี้อาจจะแบบว่าเข้าทางกันได้มากกว่านี้ดีกว่าเพราะว่าเราก็รุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ผมว่าข้อดีของการเวิร์กช็อปกับพวกเราก็มีแบบมีคนที่เป็นนักแสดงอยู่แล้วกับคนที่มือใหม่อ่ะมันสามารถ
ช่วยกัน
ได้ไปกันได้ไวขึ้นอะไรเงี้ยครับผมในการที่ละลายพฤติกรรมด้วยการเวิร์กช็อปด้วยผมรู้สึกว่าไม่ต้องเกรงครับเพราะว่าต่อไปกันได้
ใช่
ปังๆแน่นอน
เล้งกับสแตมนี้เป็นเรื่องที่สองแล้วสำหรับแนวตั้ง
แนวตั้งเป็นเรื่องที่สองครับ
ประสบการณ์เนี่ยเรา
ประสบการณ์
spoil เพื่อนๆยังไง
ครับ แนวตั้งมันจะเล่นอารมณ์ใหญ่กว่าละครปกติมาก เช่นแบบเฮ้ยอะไรวะต้องเฮ้ยอะไรวะอะไรประมาณนี้ครับแล้วต้องใช้สีหน้าแววตาด้วยความที่มันเป็นกล้องนะครับกล้องจะถ่ายแนวตั้งจะถ่าย คัดหน้าเราแบบชัดๆแล้วก็ react ของเราต้องเบอร์ใหญ่กว้างๆจริงๆใช่
เล่นเยอะเล่น
ใช่ครับใช่
แล้วแกเตรียมตัวยังไงเพราะว่าเรื่องนี้เราดราม่าแบบหนักมากเลย
ร้องไห้ด้วยอะไรด้วย
ก็เต็มแบบว่าเต็มที่อะค่ะเต็มที่กับซีรีส์เรื่องนี้
ต้องให้พี่ด่าใช่ไหมถึงจะร้องไห้
ใช่พี่หนุ่ยด่าทีร้องไห้ตลอด
อันนี้ความจริงจากใจ
รักพี่หนุ่ยค่ะรัก
<laughs>
เสียงในหัว
คาดหวังยังไงกันบ้างคะกับ
แนวตั้ง
แนวตั้งเรื่องนี้
สำหรับผมก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทการเดินทางเนาะเราทำในหลาย ๆ รูปแบบเราเคยเล่นวายแล้วเราก็เคยผ่านแนวตั้งของเรามาแล้ว และนี่เราก็เป็นแนวตั้งที่เราเป็นพระเอกที่คู่กับผู้หญิงก็ได้เรียนรู้บทละครตัวละคร แล้วก็คาดหวังว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบน่าสนใจ เพราะว่าเป็นความโรแมนติกดราม่าเนาะแล้วก็จะมีสอดแทรกความรู้ต่างๆ ในความแบบความเป็นมาของแต่ละตัวละคร ความเป็นมาของการกระทำของแต่ละคนก็อยากให้ทุกคนตามไปดูนะครับ นอกจากความบันเทิงมันจะได้อะไรมากกว่านั้นอีกครับ
ครับ
ผู้พระนาง
ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อีกหนึ่งซีรีส์แนวตั้งที่น่าสนใจปานดวงใจ พวกเราทีมนักแสดงก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
เอลีนางเอกน้องใหม่ฝากหน่อยฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
ก็เป็นนางเอกน้องใหม่ป้ายแดงเลยละกันนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ